กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพงมาว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศทุกหมอกทุกมุมพี่น้องจ๋า มันได้กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องพาโชคอีกแล้วพี่น้องแม่ตากับฮัดซาลมุนข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ต้มไก่พี่น้อง ก็แจ่วบักพริกดิบ กำลังสิกินข้าวพี่น้องเอ้ยกำลังสิย่อข้าว พวกกัน ทีมงานยกเสาเพื่อนแม่เบาลุงพี่น้องเอ้ย <coughs> กำลังสิจิกตีนแต่ว่ากินข้าวก่อนเฮ็ดเวียกพี่น้องมันจากสิได้แห้งย่อมาเลยพี่น้องย่อมาเลยทั้งนี้นะ ไปเด้อไปเด้อไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องได้ต้มไก่บ้านพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน พี่น้องแม่บอลุงหิวติบข้าวแคนกล่องมานะ ถ้าข้าวเฮาก็เกียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย
หนาวดิ
ต้มไก่บ้านพี่น้อง <coughs> แจ่วบักพริกดิบพี่น้องเอ้ย
มาพริกเครื่องโคก
อืม พริกเครื่องโคกว่าสัตว์ <laughs> แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่บอลุงพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง
แม่น อีอืมนี่ดิเทิงบ่
พร้อมเสิร์ฟแล้ว
แม่น มันเอาน้ำลงมากิน
กินข้าวเช้าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง อันนี้กำลังอันนั้นทรงปูนอยู่ บ้านก่อนแม่มีพาจะไปโรงเรียนแล้วเนี่ย โซกินข้าวลูก
ทุญาได้ลูก
กินข้าวลูกละ กินนมแต่เช้าแท้นี่นะให้เอานมให้นี่ อะ ฮะ นม กินข้าวปะ กินข้าวปะ อืมกินข้าวเด้อลูกเด้อ อันนี้กำลังอันดิ่งอยู่พี่น้อง
กูงานก็ได้บ่ทันอีกนิ้วเลยเออเออเอาอยู่ปากกู จะงัดบ่งัดเออเออเอาซื่อๆก็บ่ไปอยู่แล้วอ่ะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนจังเฮ็ดต่อ
เออ ไปไปไปเรา
<coughs> มันจากสิได้แห้ง มาส่งปูน ส่งปูนจิกตีน
เออคือเดี๋ยวไป หยุด
ได้แล้วว่าสัน
โอ้บ่ได้ได้ตา <coughs> เอ้า ตา
ลุงเป็นผู้แน่
เออเออเออเอาเอาบัดนี้ จับไว้ เออเออเออ เนี่ยแข้งอ่ะเด้อแข้งเดียวแข้งอ่ะแข้งนี้ จะเป็นออก
มากินน้ำกันเลยพี่น้องเด้อ
อืม อืม เตียงก็
บ้าแล้วไปขายกันแล้วบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเฮือนไหน
โอ้ พากันกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มามามา
เป็นหยัง
ไข่หมูแดง
ไข่หมูแดงด้วยนี่กินไข่หมูแดงนี่ด้วย จำแจ้วนั่นจำแจ้ว
เอ๊ะ
ลุงว่าสิกินได้ได้บ่เนาะว่าซั่น
เมื่อก่อนหมู่แล้วเพิ่นไว้
น้องเมธเพิ่นพาอยากไปโรงเรียน
เด้อกินข้าวกัน
แม่น เกียมสิไปโรงเรียนตอนเช้ามื้อนี้วันจันทร์
ไข่หมูแดงนี่เด้
กันก่อน เอามากินข้าวเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวพี่น้องต้มไก่ ทั้งนี้สองพา ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนี้สองคนทั้งนั้นสามคนมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
นั่นแหละ เร็ว กินข้าว มาหา
มาเด้อดอน แม่ป้อนลูกมา
พอมันป้อน
กินไม่ได้
ได้ทางไป
น้องครับ
ข้าวมา
เออแต่เฮิงบ่บ่มา
มากินน้ำล้ำเนี่ยไปกินหลายเนาะ
มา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 
กิน
ไอ้สายเออเอาแม่ละ
ใส่บ่ทันอยาก
นี่มาข้าวผ้านี่เขา
เออได้
เอาไข่ร้อยเนี่ย
บ่แล้ว บ่ดอนน่ะเราเลี้ยวเห็นตีน
โอ้นั่นนั่นบ่ป้าดีแล้วได้เนี่ยบอกคัน เป่า เขาก็เขา หาย หายก้างเลย
ว่าไง บ้วนออกแล้ว
เดี๋ยวต้องเป็น
เวลากิน
เช้าขาย
น้องไหมเจ้า
ขายแก้วสอง
คนเดียว
ว่าไปยัง
เป็นเมือง
มันบ่อยากแล้วคนปูนขา
คน
คนปูนขา
มามาห้างของเราไปได้ไหมมีไม่ใส่
อ้าวเขาก็ใส่ตามเรียน อยากได้แบบงับเขาก็ได้เดี๋ยวมันแถวมันอยู่บนเส้นกัน
นะที่น้ำไปร้อยเนี่ย
มาตัวขาว
แล้วบ่ได้ไปบุญคือได้ลูกศิษย์นี่บ่โต
ว่ายอม โตบ่ได้ไปบุญ
สั่งปันบ่ค่อยยุอีก
อืม จับไปเอามาหาผู้เลย
สั่งมาเพราะว่า
อย่างเดียว
รถบันน้องเทียนเสีย จอดจอดไว้หลังห้างก็ขายของ มั่วแต่ขายของง้อมาหารถจักรบ่เห็น
ไอ
รถอ้ายบันน้องเทียนเนี่ยเพื่อนเราผักวัดไป ดูแล้วขายขนม
ตอนนี้ใช่
จอดในหลังห้าง
บ่หักเราอยู่เลย
ขายมั่วแต่ขาย
อ่าน
เป็นนาทีเลย
แล้วขายขนมกับโข
เปิดไว้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืม
ง้อมาหารถจักรบ่เห็นเลย
เมื่อคืนนี่นะอ่า จำนั่นนั่นมันก็จำบ่ว่าแล้วนอนลูกตาย
กำไรมันมีเลย
อืมลงมา
หมดราคาสามหมื่นกว่าบาท
อืม
เมื่อคืนนี่
เอาของมาสิบอก
บันดง บันดงคือตีนบันดา
น่ะ
ใจเย็นนะพี่ใจเย็น
ขึ้นต้มเข้าไปใครแล้วนะ ต้มขึ้นเดี๋ยวต้มขึ้น
ตีนกระดูกเลยนะ
ของบ่ทันมีผู้ต้ม ข้าวจะอยาก
อ๋อ
ต้มก้อนต้มก้อนกับบ่ให้เขาต้ม
มันยังไม่เกิน
อยากโลด
เกียร์ไพ่เห็ดของไทย
เขาก็เลยให้กินก่อน ต้มน้ำหลัง
ย้อนไปบอก
ไปให้เห็นกูตอนสองเดือน
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ตัวอยู่ไหน
โอ้
แล้วมันเกิดตายกัน
ต้มไก่บ้านพี่น้องใส่สม มักเล่นหมดแดง
ดูราคา
โอ้แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย
เรื่องสาม
อาหารสอนยอดฮิตเลย มาเดินมาเดินมากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่ตาลาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูหาชมหลายๆช่องของน้องพาโชคนะเด้อพี่น้องเอ้ยพบกันอีกคลิปหน้าพี่น้องสบายดีขอบคุณทุกกำลังใจเด้อทุกๆคอมเมนต์